สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ ผมก็พาท่านผู้ชมออกมาชมบรรยากาศทุ่งนานะครับ คลิปนี้อยู่ที่ทุ่งนาครับ มาให้ดูนาผืนนี้ครับ นี่ มาใส่ปุ๋ยไว้ได้น่าจะ2 อาทิตย์แล้วครับ ก็สวยอยู่นะ น่าจะได้เยอะกว่าปีที่แล้วอยู่นะครับ อาจจะเยอะหน่อยนะครับ แถวนี้ครับ มันจะโล่งมาแค่ ต้นไม้น้อย ต้นไม้เนี่ยที่มันไม่เยอะนะครับ มันจะมีแค่เพียงนาผม อ้อมมาเงี้ย แล้วก็ไปนู่นครับ ฝั่งนู้นเป็นทุ่งเลยครับ เดี๋ยวพาไปดูข้างในก่อนมันเดินอ้อมฝั่งนี้ได้หรือเปล่าครับ น้ำเต็มบ่อแล้วครับ คนไม่มามันก็จะรกหน่อยนะครับ แต่ก่อนมา สมัยเกี่ยวมือนี่ ตรงนี้จะสะอาดนะครับ ครับ น่ามาใส่เบ็ดนะ น่ามาปักเบ็ดนะครับ ปลาน่าจะเยอะ ต้นว่ามันคุ้มนะครับ ก็สวยกว่าปีที่แล้วอยู่ครับปีนี้ ผลิตน่าจะได้กว่า ออกไปฝั่งนู้นครับ ฝั่งนี้ไปบ่อได้นะครับ น้ำท่วมคันนาหมดแล้วครับ น้ำเขาปล่อยมาเนาะมันก็จะ เยอะหน่อยในช่วงนี้ถ้าไม่มีพายุเข้ามา ถล่มใส่อีกก็ น่าจะพอดีครับ ก็จะลดนะครับ แต่ว่า ถ้ามาอีกก็เหมือนทุกปีครับ ผมมาเกี่ยวข้าวต้อง มาเล่นน้ำตลอดครับ แถวนี้นี่ ใช่หมดเลยครับ น้ำเยอะครับ เกี่ยวข้าวล้มทุกปีครับ ถ้าปีนี้น้ำอยู่แค่นี้แล้ว พอถึงฤดู ถึงเดือนพฤศจิกาได้เกี่ยว น่าจะพอดี นี่ครับ ข้าวยังเขียวก่ำอยู่เลย ตอนมาใส่ปุ๋ยนี่ข้าวไม่ถึงครึ่งแข้งนะครับ ข้าวต้นเล็กนิดเดียว ไปบ่ได้คือเก่าแล้ว น้ำท่วมเบิดสมองละกระแท ข้าวสวยทุกเจ้าทุกหนาเลยครับ ปีนี้นะครับ สงสัยเพิ่นมานาดู ข้าวเลยงาม ใช่
ตั้งแต่หว่านข้าวแล้วนี่สองเทื่อ
ถ้ามา ใช่ นี่แหละบ่อยสุดแล้ว ถ้ามาบ่อยกว่านี้อีก สวยกว่านี้อีก
งานมายังบ่ลงเหยียบนาเลย นั่งอยู่รถ
ก็งามคือเก่าให้แต่มา คันแม่นเจ้าใส่ปุ๋ยเอง โอ้ย บ่ต้องพูดถึง ดูน้ำนะครับ มันจะข้ามถนนแล้วครับ นี่ครับ อีก ถ้ามีฝนมาอีกนี่ข้ามแน่นอน ใส่ปุ๋ยสองกระสอบนะครับนี่ นา 4 ไร่ใส่สองกระสอบ ยูเรียผสม 15 นะครับ เนี่ยเวิ้งนี่แหละที่ของลุงวี่ไหลมา ตอนนี้มันเริ่มจืดแล้ว ลึกอยู่นะครับนี่ เกือบถึงก้นน่ะ ตอนนี้ที่เหลืองๆในคลิปที่แล้วนะครับ ตอนนี้ของแกก็เขียวแล้วครับ ไป เบิ่งข้างนี้ล่ะ น้ำมันเยอะนะครับ เพราะว่ามาดูรอบนี้ก็น่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะครับ แล้วก็รอมาเกี่ยวเลยครับ มาอีกน่าจะมาไม่ได้แล้ว ถ้ามีฝนตกก็น้ำท่วมทางแล้ว ถือกล้อง ผู้ใดมาขุดโพนเฮาเล่นวะ บ่ขออนุญาตเลย เมื่อไหร่ได้แจ้งผู้ใหญ่เลย เมื่อผู้ใหญ่ว่ามาขุด เดี๋ยวจะพาขี่รถชมทุ่งขากลับนะครับ มันค่ำแล้วอยู่นานไม่ได้ครับ ย่านผีโป่ง แต่ก่อนไม่ค่อยมีงาน มานาบ่อย เดี๋ยวนี้นานๆที ปีนี้น้ำดีข้าวสวยทุกคนครับ ปู อ่ะ หน้านี่แล้วตีก้นใส่หน้าโอ้ขึ้นเขางาม ดีเลย แต่แล้วเอาหญ้าอยู่นี่งามแฮงเลย มดแดงมาแต่ไสวะ กระเด็นขึ้นถึงมือข่อย เขาแล้วงาม แล้วนี่น้ำมันสิหล่นบ่ล่ะ น้ำสิท่วมทาง อีกจัก5 เส้นนี่ท่วมแท้ ของสามพี่น้องงามครับเลยพี่ เรามาถึงถนนคอนเกิบแล้วนะครับ เราต้อง ปิดคลิปก่อนนะครับ เดี๋ยวโทรศัพท์จะลง ที่ตม